Op four, last operator standing.
ไม่เห็น
ตาย
สวยครับ อะไรครับเนี่ย
Last stop standing.
ตาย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 
Four eliminated. Mission You have been spotted by hostiles. Fall back. Op four last operator standing.
รออะไรวะเหี้ย
อยู่หน้าต่างอยู่หน้าต่างพีคเลยพีคเลยพีคเลยโดดไม่ได้หรอ
ว่า
ผมนึกว่าเพื่อนฆ่าได้ผมก็เลยหยุดยิง
ได้เพื่อนตัวหนึ่ง
Is online and active. Op four last operator standing.
เฮ้ยเออเต็มหน้าเลย ซ้ายไซโล่ไซโล่
ขวาโล่ง
ขวาหลังอื้อโอ้โห
เอ้ยมันมีตัวหนึ่งโดนกูยิงโลอยู่
ถ้ามันไม่ได้ล็อกกูแล้วมึงบอกกู
นั่นแหละไอ้สัตว์เรียบร้อยแล้ว
ตัวท้ายอยู่
ไปเยอะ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 
นั่นแหละไอ้สัตว์คนแปะหายไปแล้ว หลัง
ปื้มปื้มดูหลังดูหลังไว้ปื้มดูหลังไว้
มึงมันไม่มันไม่มีชั้นหนึ่งเลยอ่ะ มันเล่นชั้นสองหมดเลยนะเอ้าเจเขาอยู่ข้างหน้าเจเขาอยู่หน้าซ้าย
ตายตายใช่ป่าวะ
ไอ้เหี้ย
เยอะ
เย้
แล้วหนึ่ง
ฟิวชั้นสองเหรอ
อยู่ตาย
เอ๊
ปิงขึ้นหน่อยปิงขึ้นหน่อยปิง
มีฮิบานะนะ
ใช่มี
You have been spotted by hostiles.
ตาย
One op four remaining.
น็อกตายอ่ะ
ไม่ใช่น็อก
อุ้ยโดน
ข้างหลังมาข้างหลังมา
โอ้ยสวย มีอีกมีอีกมีอีก
ครับหน่อยครับ ซีโร่ต้องเอาชิปไป
ตายหนึ่ง
ใช่ใช่
เหมือนเอ้ยเดี๋ยวดิ
เฮ้ยสายกูนี่แหละเข้าไปแล้วมาลุก
ตาย
สวย
Eliminated. Mission
ไอ้ซ่าเข้ามาแล้ว
สวยโดด
ตาย
เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้มา
Spotted by hostiles. Fall back.
พูดว่าไอ้เหี้ยกูได้ยิน มันกูรู้กูสามารถที่ระ
ข้างไหนอะ
นี่นี่โดดโดดโดดทางซ้ายทางซ้ายมึง
ได้แล้วเขาโดดไม่ได้เหรอ กดไว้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 ไปแล้วเจอกันทุกคน
เออไอ้โดตายเหี้ย
อะไร
เออกูกำลังเอาหนุ่มกำลังไปโดเอาหนุ่มกำลังไปเอาหนุ่มกำลังไปโด
ตาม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 
ตามตามตามไป
ตายหนึ่ง
ไม่น่า
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแก๊สจริงด้วย
น้ำ
แกตาย
บอมยังอยู่นะ
ไหล
ลุย
ตรงนั้นไม่มีอะไรเลยไม่เข้าได้ สวย
ตาย
โดนโดรนว่ะดูโดรนอยู่ไหนอะ
เล่นเล่นกระจกนี้ได้
ตายหนึ่ง
สวยโดน
มีอีกตัว
อันนั้นอะอะไรวะไม้อะ
ตายสอง
สวยโดน
ล้มตัวหนึ่งเว้ยมันล้มตัวหนึ่ง
ตายหนึ่งสวย
ทวิตทวิตก็โล น่าแลบๆมานะ เออเอามาเออ
One op four remaining.
เอาว่ะทวิตโลทวิตโล เออ
สวยครับ
One op four remaining.
Reload! Swapping mags!
Upping for scan.
Loading!
อย่างมันบึ้มแม่ง
cover ผมนะ
กูกูเข้าทางอื่นเนี่ย
ตายหนึ่ง
ใครทุบหน้าต่างปะ
ทวิตตายไม่ไม่ใช่ทวิตกูในทวิตใครสักคนไม่รู้ที่ตาย
อู้อาราบาอยู่ห้องนอน
ตายนะ
Op four last operator
สุดท้ายอยู่ไหนอยู่บันไดวนตัว
เออนั่นแหละเทียน
เออดึงออกก่อนอันตรายว่ะ
โดดยังนอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่
ตาย
สวยโดด
ตัวเดียวอ่ะ
เฮ้ยมีมีตัวมีตัวอยู่
สเลสตายมี
เมน
อย่างนั้นเลยโดน
ได้
ยิงปืนฉันเกินได้ไหม
ได้ได้ได้ลองดูดิ
ใจเย็นกูเป็นหมอนะเว้ยกูสามารถรักษาได้ดูนี่ดูนี่
เลยแล้วโตกูมันสั่นอ่ะ
ใช่ใช่
ตายหนึ่งมีตัวนะสองตัว
เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย เพราะกูกูทิ้งโดนไว้ไม่มีใครเลย
ไม่ไหนตีตัว ตาย
นอนเล่นโดนอยู่ดิ
ตายตัว
สวย
คัสโซ่ตาย
แฟดแล้วเพีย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 ว
เพียวโจเพียวโจเพียว
เอาตาเอาสไลด์มากูจะมาล้างตาไอ้เหี้ย
สวยครับแต่นี่มันไม่ใช่มันอยู่ห้องไกลนะนะห้องน้ำอ่ะ
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
เอ้ยมีมีโดนซ้ายเอ้ยไม่ใช่โดนมีกล้องซ้ายบนอ่ะยิงก่อนไหมสวยครับ
ตายหนึ่ง
สวยโดน
อยู่ไหนฮะ
ประตูข้างล่างไหนเป็น
ตาย
เดี๋ยวตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ได้หนึ่ง
ห้องน้ำสองตัวโดนมีอีกตัวนะเอ้ยมีมีคนมีคนวิ่งไปตรงนี้ด้วยไหม